อัดคนหว่านแห มึงเด้อพี่น้องมึงเด้อมึงเด้อกระสิหว่านแหเด้อ โอ้ยพร้อมกันเด้อ โอ้ยพร้อมกัน อ่ะ <laughs> เมื่อกี้ว่าน้ำดังหมู นี่ปลาครับพี่น้อง ปลาเสือเนี่ยปลานี่เนี่ยหลายๆเตอะ ปลาเสือได้นี่พี่น้องเอ้ย ปลาเสือปลาเสือ ปลาเสือสองตัว ของใครนี่จะมา ตาย เพิ่งกระซักเนี่ย นี่ บ่ลูกพี่ สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้า อากาศหนาวสิบแปดองศาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้โอ้ยลมก็ลม ช่วงนี้อากาศหนาวเด้อพี่น้องพากันรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเฮา ทางพุ่นนี้อากาศ หนาวคือกันคือทางพี่อยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศยามเช้ามาให้พี่ให้น้องเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่พาน้องมื้อนี้สิไปหว่านแหอีกวันเสาร์เนาะวันเสาร์สิไปหว่านแหพี่น้อง ขาเกมอุปกรณ์ของเราก็มีหลายอย่างอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันมีหยังแหน่มื้อนี้ลมก็ ทั้งหนาวทั้งลมพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าอยู่ แคมน้ำจัก สิหนาวบ่ จักสิหว่านแหได้บ่พี่น้องคือสิหนาวแฮงอยู่เนาะ แต่ว่าก็สิเอาไปถ่ายบรรยากาศหว่านแหให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องไปหว่านแหนำกัน กะเกียมอุปกรณ์เฮามีหยังแหน่มื้อนี้ นี่คือเก่าพี่น้องเอาแห เอาแห แหสาม แหปลายสาม ไปหว่าน ปลาปากปลาเปลี่ยนเกิดคือเก่ามื้อนี้โอ้ยลมแฮง โชคสิมีปลาขึ้นอยู่บ่มื้อนี้ลมแท้ลมว่าเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่แคมน้ำพี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาตอนนี้พี่น้องมาฮอดบรรยากาศแคมท่าแล้ว ลมเป็นลมพี่น้องเอ้ย เบิ่งเขาหว่านแห เอ๊ะได้สองตัวเขาก็เขากำลังไหลกันพี่น้องจักหน่อยก็ลงหว่านด้วยกันได้นะ ปลาเสือได้นี่พี่น้องเอ้ย ปลาเสือปลาเสือ ปลาเสือสองตัว เบิ่งเขาหว่านเด้อพี่น้องเด้อ ลมเป็นลมโอ้ยหนาวแต่แท้ทั้งถึง อันน่ะหว่านบาดข่อยหว่านน่ะน้องกี้ ถ้าเบิ่งเขาหว่านเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยลมแฮง หลายพี่น้อง เด้พี่น้องเขาหว่านน่ะ เด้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  เขาไหลอยู่ได้พี่น้องผู้ละโต บ่มีปลา หนาวมันหนาวหลายพี่น้องจนบ่มีปลาเด้อ จักหน่อยถ้าเบิ่งลุ้นลุ้นเบิ่งจักหน่อยมันสิมีบ่ จักโตได้จักโตได้
สองตัว ปลาแดงหนองได้ไร
ต้องหว่านนอกๆเนาะ
เนี่ย ว่าบ่เหลือตะบานอยู่เนี่ยนะ
เออ ได้หลายเติบเลยได้นี่มันเป็นสองอยากสองโลเด้อบ่จักเนาะ ได้บ่จะได้สองโลเนาะแพงเนาะ ปิ้งปลา แซ่บๆ
ว่านี่บ่ได้มาบ่
บ่ได้มาว่านี่คาเวียกแหน่สนหลาย โอ้หว่านแหสามัคคีนี่แหละพี่น้องเอ้ยหว่านแหแบบนี้แหละ เขา ยืนกันเป็นแถวแล้วก็ หว่านพร้อมกัน บ่ได้หว่านไผหว่านมันเด้อพี่น้องเราหว่านเป็นบาทพร้อมกันเป็นแถว มิดอยู่บ่ทันมีปลา โศกไผหมานมันพี่น้องไผหว่านได้ก็ เด้อนี่เด้ตัวหนึ่ง ได้สามตัว ได้แล้วเด้อ บ่เคนได้เด้อ อัดคนหว่านแห มึงเด้อพี่น้องมึงเด้อมึงเด้อกสิหว่านแหเด้อ โอ้ยพร้อมกัน อ่ะ <laughs> เมื่อกี้ว่าน้ำดังหมู เบิ่งผู้ใดสิหมานกว่ากัน แต่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะว่าแห โอ้ยลมหนาว นี่เมื่อกี้ได้ตัวหนึ่ง นี่ <coughs> นี่ปลาครับพี่น้อง ปลาเสือเนี่ยปลานี่เนี่ยหลายๆเตอะ โอ้แต่ แห้งบ่ได้ปลานี่ก็ได้ โอ้ เครื่องกระตาได้เด้นี่สนัด ของไผนี่จะมา ตาย เครื่องกระซังเนี่ย ได้หลายเติบบ่ แหขาดพี่น้อง ของไผนี่นี่ บ่ลูกกี้ โอ้ตายได้หลายๆเนาะ ผู้ที่เต็มกระตาสิเต็มกระตาได้เด้นี่
ตัวเดียวค่ะ ซื้อไปไหน
ตัวนึงพี่น้อง นี่เดี๋ยวมาหน่อย ไปต้น
จะพูดได้เว้ย
เฮ้ยแยกหัวกัน ตัวหนึ่ง
บาทละโต บาทละโต
ใช่ครับ อ่าจนอูเนาะ
ได้ผัวไอ้บ้านจนอุบ่อื่นจนอุมา
มันหวานแหหวาน
ใส่ผู้ละโตละโตสามโตว่าถ้อย
เพราะเมื่อแล้วมึงได้เรียกกระซักไหม
ได้เอื้องต้องสนาแถบเบิ่ง ได้ตัวบักใหญ่บักใหญ่เข้ามา เดี๋ยวมานเว้ย โอ้ได้ได้ ตัวบักใหญ่เนาะ
อืม
สะอ่อน <laughs> เต็มกระตาเอาเต็มกระทงแหละเนาะ เอาเอาเกี่ยวกันเด้ ได้แต่ว่า ได้แต่ว่าขี้เหียน ใช่
สองโตสองโต
เยอะ
วิถีชีวิตบ้านหางสลับพี่น้อง ถือแหขวมหัวกันก็มี
มันเกิดไปหลายคนตึก ว่าตัวใหญ่เป็นไง
เกียดไง สูนแหงไปเนี่ยโอ้ย
สิไปเลยดิ
เกิดไป น้าก็เป็นน้าพี่น้องเอ้ย สูนขี้หินกับสนัด
กินถือแหซะนะ
เออ
ขาได้บ่จะได้ฮะ
หา
บ้านอีเดสมองขึ้นมามื้อนึงทั่วบ้านอีก
บาดแดงแหกมันก็กอผู้ใดแหกขาดสนัด นี่ นี่ ถือหนึ่งนิดเนี่ย
สะอ่อนป่าบ่อื่น ถ่ายถ่าย ถ่ายเขากับกล่องบ่ตั้งเขาก็ลาหัวอยู่นี่ มีสังแล้วหวานแบบบ่พักแล้วไอ้หวาน เต็มกระตาแล้วเมื่อ กล่องเขากล่องเขากล่องเขาไม่กล่องเฮา คอยท้าโตป่า ก็หมานว่าเพิ่นหลอกนี่ บ่อยากให้เห็นหน้า <laughs> ท้ายเอาเต็มป่า
อ้าวกดติดตามเพิ่นตลอดแต่มันกดติดตามมันเถื่อ
ได้หลาย เอ้าผู้นั้นคือไปบ่ทัน บ่ได้ว่าซะ มันสะหลาย มีไผหลายป่าเบิดป่าแล้วบ่ มากิน
เอาหวาน เออเด้อพี่น้องเด้อหวานแหไอ้ เอ้ย เอ้ สองตัว
ปลาหมูหน่อย
สองตัวสองตัวพี่น้อง เสือแพงเห็ดสองตัว
แล้วมันออกมาข้างหน่อยเลย
เอาเปลี่ยน
เปลี่ยนตะลำ
จะได้ไปได้ละ
พูดปลาบ่พ้นโลก
กำลังกินเขาวแหละพี่น้องเอ้ยจะน่าจะโรคหวานอีก นี่ของลุงกี ได้ประมาณสามโลของเราได้นี่
ปลาหมูน้อย
ของจ่าแพะมันก็ได้เสือแพะ จะหน่อย
มามาเข้าเล้าไร กูอยากโลก
ทางนี้ได้สร้างกินเขาเนี่ย
มามากินปลาซิวปิ้งปลาเปลี่ยนตัวหนึ่ง
ปิ้งปลาใหม่ๆเนาะแซ่บๆเนาะ ผักได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเขาเด้อพี่น้องเด้อเขาสิมานบ่ โอ้ทางใต้พุ่นทางใต้พุ่นฮุบเด้เปิ้กันเด้ เด้ได้อยู่ตัวหนึ่ง โอ้ย แหขาดพี่น้องเอ้ยข้าฝูงแห เขาไหลปลาหลายอัน อันนี้ของ บาชีพันดอนกับได้ก็ได้ ตอนช่วงปลาเขาไหลได้แหขาดบ่ได้ไปวาน เอาตัวนี้พี่น้อง เวลาสิบเจ็ดโมงปลาย คนเมื่อบ่ได้บ่มีไผปลามันบ่มีปลามันเบิดเด้อ สรุปแล้วมื้อนี้ก็ได้ ประมาณอยู่สองโลสามโลนี่แหละพี่น้องเห็นบ่ปลา พอได้กินอยู่พี่น้อง เทเสียขี้เรียบร้อย เอาพี่น้องเอาส่ำนี้เด้อพี่น้องคลิปนี้ เมื่อส่ำนี้แหละ ของลูกกี้เราก็หลายหลายเติบได้พี่น้อง ยังสี่ห้าคน ที่เมื่อก่อนเพราะว่าปานเบิดเด้ แหขาดชนะพี่น้องเออ เมื่อหาฝูงแหก่อน ไงได้พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องคลิปนี้อาจจะมีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามารับชมก็อย่าลืมกด ติดตามกด ไลค์ให้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสีพันดอนทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยการหาอยู่หากินแบบที่ชีวิตแบบบ้านๆเฮา ฮะพอกันคลิปหน้าพี่น้อง